เดินไม่ดูตามาตาเรือเลยหัดดูทางซะบ้างสิ
ผมขอโทษครับ ผมมองไม่เห็น
เอากองไว้ตรงนั้นแหละ
นี่ใจเย็นๆสิคุณ เขาขอโทษคุณไปแล้ว
นี่คุณยังไปเข้าข้างมันอีกเหรอ
ผมไม่ได้เข้าข้าง แต่เขาขอโทษคุณไปแล้ว แล้วคุณก็ไม่ได้เป็นอะไร
โอ้โห รองเท้าก็แตะ กางเกงก็ขาดเสื้อก็เก่าๆราศีไม่มีเลย เป็นได้แค่ลูกจ้างไม่ก็ กรรมกรตอกต่อยสินะ
ถึงผมจะเป็นกรรมกร หรือลูกจ้าง ผมก็ขอโทษคุณไปแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะจบได้แล้ว
ก็ฉันไม่จบอ่ะจะทำไม
เป็นไงคุณ ที่ดินแปลงนี้สวยไหมครับ
สวยมากเลยค่ะเหมาะกับการทำธุรกิจเรามากเลยนะคุณ
นี่แหละครับ ผมจะเอาที่ดินแปลงนี้ เป็นของขวัญวันเกิดให้คุณ เอาไว้ทำธุรกิจเล็กๆของเรา คงจะดีน่าดูนะครับ
ชอบมากเลยค่ะดีใจจังเลยอ่ะ
แต่ ผมก็ไม่แน่ใจนะคุณ เดี๋ยวเราลองไปถามคนแถวนี้ดูดีกว่า ว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยเป็นของใคร เห็นติดป้ายประกาศไว้
โอเค นี่เดินไม่ดูตามาตาเรือเลย วันหลังหัดดูทางบ้างนะ เสื้อผ้าฉันเลอะเทอะหมดเลย
คุณครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ ผมมองไม่เห็น
เอากองไว้ตรงนั้นแหละ
เอาเถิดคุณ เขาขอโทษคุณไปแล้ว แล้วคุณก็ไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย
นี่คุณยังจะไปเข้าข้างมันอีกเหรอ
ผมไม่ได้เข้าข้าง ผมพูดความจริงครับ
อ๋อ ดูจากการแต่งตัวกางเกงก็ขาดเสื้อก็เก่าๆราศีไม่ได้เลย คงเป็นได้แค่กรรมกรไม่ก็ลูกจ้างตอกต่อยสินะ
ถึงผมจะเป็นลูกจ้าง หรือ กรรมกรต้องต่อยอย่างที่คุณว่า ผมขอโทษคุณไปแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะจบได้แล้ว
ฉันไม่จบ ก็ฉันไม่ชอบจะทำไม
จบจากคุณ เราต้องไปทำธุระกันต่อนะครับ ผมขอโทษแทนแฟนผมด้วยครับ
ไม่เป็นไรครับ
ก็ได้จบก็จบ คุณคะ พอดีฉันมีเรื่องสอบถามนะคะ
สอบถามเรื่องอะไรเหรอคะ
พอดีฉันกับแฟนเดินผ่านมาแถวเนี้ยค่ะเห็นที่ดินตรงโน้นนะคะสวยดีคุณพอจะรู้จักเจ้าของที่ดินไหมคะ
รู้จักสิคะคุณ เขาเป็นเจ้านายฉันเองค่ะ
งั้นดีเลยครับ เออผมสนใจที่ดินตรงนั้น อยากเอามาทำธุรกิจ เขาอยู่ไหมครับ ผมอยากคุยกับเขา
ต้องขอโทษด้วยนะคะคุณ พอดีว่าเจ้านายฉันนะคะไปทำธุระข้างนอก ถ้าจะกลับมาก็อีกสักพักใหญ่ๆเลย ฉันคิดว่าพวกคุณสองคนกลับไปก่อนดีกว่าไหมคะ แล้วก็กลับมาใหม่พรุ่งนี้
พอดีพรุ่งนี้ฉันไม่ว่างอะค่ะติดธุระมาไม่ได้
อืม งั้นพอจะมีเบอร์ติดต่อไหมครับ พอดีว่าแฟนผมใจร้อน
มีอยู่ค่ะคุณ แต่ฉันว่าพวกคุณสองคนคุยกันต่อหน้าดีกว่า อีกอย่างเจ้านายฉันใจดีมากเลยค่ะ
เอาไงดีคะคุณ
เอาเดี๋ยวคุณ ไหนๆก็มาแล้ว รออีกแป๊บนึงนะ
ก็ได้ค่ะ
โอเคครับ งั้นผมรอ
ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นพวกคุณสองคนไปรอด้านในดีกว่าไปอ้าว มาพอดีเลย
นี่นายกรรมกรตอกต่อย นายตามฉันมาถึงนี่เลยเหรอ อ๋อ หรือว่านายทำงานที่นี่ ฉันจะฟ้องเจ้านายแก
เออคุณคะ ฉันว่าใจเย็นๆก่อนนะคะ นี่ค่ะ คุณแบงค์ ท้องทุ่ง เป็นเจ้าของร้านที่นี่ แล้วก็เจ้าของที่ที่คุณอยากได้ด้วยค่ะ
จริงเหรอครับ
จริงค่ะคุณ
แล้วทำไมเขาถึงแต่งตัวแบบนั้น เขาไม่ใช่คนงานของเขาหรอครับ
ก็พอดีว่าคนงานที่ร้านนะคะ เขากลับบ้านต่างจังหวัด เลยไม่มีใครช่วยที่ร้าน คุณแบงค์ ท้องทุ่ง เขาว่างงาน เขาก็เลยจัดการเองทั้งหมดเลยค่ะ เออคุณแบงค์คะ ถ้าอย่างนั้นไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอไปทำธุระก่อนนะคะ พวกคุณสองคนก็เหมือนกันค่ะ ถ้ามีอะไรก็ถามเจ้านายฉันได้เลย
ว่าแต่พวกคุณสองคนมาทำอะไรครับ
พอดีผมอยากได้ที่แปลงนั้นของคุณนะครับ ไปทำธุรกิจ เห็นว่ามันสวยดี ทำเลดี ไม่ทราบว่าคุณปล่อยเท่าไหร่ครับ
อ๋อ ที่ดินแปลงนั้น ผมปล่อยทั้งหมดหนึ่งล้านบาทครับ
หนึ่งล้านเหรอครับ ผมอยากได้เป็นของขวัญวันเกิดแฟนผมอะครับ ลดให้ผมหน่อยนะครับ
เออคุณคะ พอจะลดให้เราได้ไหม พอดีเรามีงบแค่หกแสนบาทนะคะ
ตามจริงผมก็ไม่ใช่คนใจร้ายใจดำอะไรขนาดนั้นหรอกครับ ที่จะไม่ลดให้คุณ แต่ผมคิดไปแล้ว ที่ดินแปลงนั้นมันคงไม่เหมาะกับคุณหรอกครับ
ทำไมล่ะคะ เออหรือว่าคุณโกรธฉันที่ฉันด่าคุณเมื่อกี้ ฉันปากไวเองล่ะค่ะ
ผมอยากจะบอกคุณนะ ถึงผมจะแต่งตัวแบบนี้ เข็นของ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาดูถูกผม หรือใครก็แล้วแต่ บางครั้ง คนที่เขามี เขาอาจจะไม่อยากโอ้อวดก็ได้ ต่อไป คุณอย่าไปดูถูกคนอื่นเขาอีก คุณต้องให้เกียรติคนอื่นมากกว่านี้ ผมขอตัวก่อนนะครับ